สวัสดีครับผมวันนี้ก็ สายพิณเสียงซอนะครับมา รีวิวแคนนะครับ สำหรับมือใหม่ผู้ที่สิอยากฝึกแคนนะครับเป็นแคนราคาบ่สูงนะครับ จากนครพนมบ้านท่าเรือนะครับสามารถ <coughs> จับต้องได้นะครับราคาบ่ถึงพัน นะครับสำหรับผู้ที่สิสนใจฝึกนะครับแคนก็มีอยู่ แต่ว่าแคนของนครพนมนี่ก็เป็น มือใหม่ๆเขาเจ้าสินิยมซื้อมาใช้กันหลายนะครับเพราะว่า สิเป็นในลักษณะของราคา ก็บ่แพง นะครับก็สามารถซื้อได้ทุกคนหาซื้อง่ายนะครับนำร้านขายเครื่องดนตรีทั่วไปก็ส่วนใหญ่ก็สิเห็นเป็นของแคนนครพนมส่วนหลายบ้านท่าเรือ นะครับ <coughs> อันนี้ก็แคนก็มีอยู่หลายทรงหลายเต้านะครับอันนี้เป็นแคนคีย์ A minor ลิ้นทองนะครับแต่ว่าบ่แม่นลิ้นคู่ดอกนี่เบิ่งแล้ว ว่าราคาลิ้นคู่นี่ก็สิอยู่ที่ประมาณพันขึ้นประมาณ1,200 1,300 1,400 1,500ไป นะแต่ว่าตัวนี้ ราคาบ่ถึงพันนี่ก็สิประมาณ น่าสิเป็นลิ้นทองนะครับลิ้นทองเหลือง นะครับก็น่าสิบ่แม่นลิ้นคู่ ถ้าลิ้นคู่นี่ก็คือเขาสิใส่ <coughs> ลูกเสพนี่ สองลิ้น ลูกมีสองลิ้นนะครับเป็นลิ้นคู่ มันสิเป็นลูกลิ้นคู่ประมาณ ราคาก็สิประมาณ1,500ถอยถ้าเป็นลิ้นเงินก็สิราคาสูงจักหน่อย ทองเหลืองก็สิบ่ปานใดนะครับตัวนี้ ออกจากนครพนมนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเบิ่งนะครับแต่ว่าก็เป็นแคนสำหรับฝึกซ้อมนะครับ สำหรับมือใหม่ผู้ที่อยากได้แคนมาหัดเป่ามาหยังก็ ตัวนี้ก็สามารถที่สิจับต้องได้เนาะ คีย์ A minor นะครับ นะครับ เราแคนนครเนาะ โอ้ แต่เช้าหลายมือก็คล่องแล้วข้อยก็ได้ นี่อีกทรงหนึ่งเนาะ บ่แน่ใจว่าช่างเดียวกันบ่ เพราะว่าอยู่นครพนมนี่หลาย หลายช่าง เบิ่งจากการมัดเคียยานาง บ่แม่นเคียยานาง มัดข่าแล้วนี่ น่าสิคนละช่างบ่ การพันเคีย การวางลูกแคนนี่ คนละช่างนะครับ แต่ว่าเพราะว่าเต้าก็คนละทรง บ่แน่ใจ <laughs> เพราะว่าหลายคนนะครับ อยู่นครพนมหลายช่าง เฮ็ดเกือบเบิดหมู่บ้าน อันนี้อีกตัวหนึ่งเนาะ คือมันเป็นเสียงเอกลักษณ์ของแคนนครพนมก็คือสิเสียงใสนะครับ เสียงแหลม เสียงใสเนาะ นี่คุณภาพก็ในระดับแคนซ้อม ก็ <coughs> สิให้ส่ำราคาแคน 7-8 พันก็สิบ่ได้นะครับ ก็ผู้ที่ซื้อเข้าไปก็อย่าฟ้าวไปว่าให้กับเพิ่นเนาะ ก็คือตามราคา เพราะว่าแคนนี่ก็คือแคนสำหรับมือใหม่ คือแคนสำหรับซ้อมกันนะครับ รอบนี้ผมสั่งมาแปดดวง เก้าดวง เก้าดวง ตามเศรษฐกิจนะครับ สั่งมารอบนี้ให้กับนิสิตวิทยาลัยดุริยางคศิลป์เนาะ ปีหนึ่งเรียนวิชาแคนพื้นฐาน ปีว่าหั้นนี่สั่งมา 40 กว่าดวงนะครับ ถ่าอยู่เป็นเดือน แต่ว่ารอบนี้นี่สั่งมาเก้าดวง ก็ถ่าบ่โดนนะครับ อาทิตย์สองอาทิตย์เขาเจ้าก็เฮ็ดแล้ว แคนเนาะ เอาเป็นว่าคันผู้ใดสนใจก็ลองสอบถามได้นะครับ เป็นแคนของสำหรับมือใหม่หัดนะครับ หัดฝึกเป่านะครับ ของนครพนมบ้านท่าเรือนะครับ นี่ ราคาจับต้องได้ครับ บ่ถึงพันเนาะ เอาไปกันได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ ฝากติดตามไปเรื่อยๆ ครับผม